ความเดิมตอนที่แล้วใน
Previously on Resident Evil Revelations.
Resident Evil Revelations
No. We're on the Queen Semiramis.
ไม่ ตอนนี้เราอยู่ใน Queen Semiramis
I don't have a signal.
ไม่มีสัญญาณเลย
Maybe we can fix it.
บางทีเราอาจจะซ่อมมันได้นะ เออ
Are you two all right?
พวกนายสองคน เป็นไรไหม
We did it!
เราทำได้แล้ว
Shit hit the fan here.
เรามีตัวโกนนิดหน่อยที่นี่
All hell's about to break loose.
The solar energy matrix is active.
เอ่อ Solar Energy กำลังจะถูกยิงไปอีกครั้ง
Satellites that destroyed Terragrigia.
ไอ้ดาวเทียมที่อะไรเซเลเก
Boss!
เซียเหรอ
Get us out of here!
บอส เอาพวกเราไปที่นี่สิ
Sorry,
โทษทีนะ แต่ฉันหยุดมันไม่ได้เลย
but I can't authorize that.
เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม Bitonger อีกแล้วนะครับ ใน Resident Evil Revelation นะครับ part ที่ สิบสี่ แล้วนะครับ รู้สึก part ที่แล้วเราจะขาน part ผิดจริงจังมากเลยนะครับ โอเค ก็ขออภัยด้วยนะครับ มาอยู่กันใน episode ที่ เจ็ด นะครับ The Regia Solis นะครับ ก็ผมแปล intro ผิดไปนิดนึงนะ part ที่แล้ว ไอ้ตรงที่จิลกับบาร์เกอร์พูดว่าเอาเราไปที่นี่ผมบอกว่า ให้บอสออกไปที่นี่ใช่ไหมเออ ก็ขออภัยด้วยนะ โอเค part นี้ ตอนนี้เรามาลุยกันเลยอ่ะฮะไป ตีหนึ่งแปดนาทีที่เด็ก ประกอบเสร็จแล้วเนี่ย โดรน
We need this launched as far as possible.
ต้องยิงมันไปให้ไกลเท่าที่จะไกลได้เลย
All set to
เอาเลยมาทำให้มันพร้อมเถอะ
Better late than never.
แต่ก็ยังดีกว่า มันช้าไป โอเค เราต้องยิงไอ้เครื่องนี้ใช่ไหม ทำไง ล่ะ
Quint, we're good to go.
ควิน เราพร้อมที่จะไปแล้ว
Okay, the remote pilot controls are in the ship's hold.
โอเค The Remote Pilot น่ะ อยู่ที่ ship
That's why it's remote. Go through the side deck to get to the hold.
ไปที่ side deck เพื่อบังคับมัน
Soon. Jeez.
โอเค บอกให้เราไปอีกแล้ว มีอะไรไหม อ่า นั่นไง โอ้โห มาซ่อนของไว้ที่โดรนเนี่ยนะ อ่ะ ไปไปไปเอาหน่อย ไม่ใช่ ให้ตำรวจเอาของสิ เออ โอ้ custom part ด้วย โอ้โห ของเพียบเลย ชดเชย เอายาสามหลอดให้ตาย อ้าว นี่มันกระสุนปืนพก โอ้โห กระสุนปืนพกนี้บานเลย ต้องใช้มาแล้ว รู้สึกว่าข้างในนี้จะมีรอยนิ้วมืออยู่หรือเปล่า หรือเปล่าวะ มีไหมวะ อ้าว ไม่มีแฮะ ผิดคาด ไปดูหัวเรือหน่อย เสือคาด อ่า นั่นไง เอ้ย อะไรนะ โอ้ย ปึ๊บ หัวเรือ นั่นไง รอยนิ้วมือ อืม มาแล้ว อ่ะ ไป ปาร์เกอร์ไปกัน ไปทางไหนวะ เฮ้ย ปาร์เกอร์ไม่รอเลยอ่ะ ดูแผนที่แป๊บ โอ้โห side deck เดี๋ยวหมุน ดูดิ โอ้โห side deck โอ้โห ล่างเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ลุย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 ยาวๆ อันนี้ อันนี้ลุยยาวๆเราเพิ่งมีเวลาว่างเล่นเกม ก่อนอื่นก็ปรับแต่งปืนก่อนดีกว่า ดูซิว่าเราได้อะไรมา ผมว่าผมจะปรับแต่งปืนพกนะ สอง magazine ซะด้วย ให้มันยิงได้แรงๆ มี critical fire rate damage S เอาไงดีวะ ลอง magazine เหรอ ลอง magazine แต่ตอนนี้เรามีปืนพกอันเดียวที่มีกระสุนเยอะที่สุด เราใส่ long magazine ให้ อ่า shotgun แล้วกัน จะได้ยิงอย่างต่อเนื่อง โอเค น่าจะมีแค่นี้แหละ โอเค side deck เหรอ ไปทางนี้มั้ง อ๋อ ไปไม่ได้
Faster. Stick with me. We don't have any time.
อืม ทางนี้เร็วกว่า มาฉันเร็ว เราไม่มีเวลาแล้ว จ้าจ้าจ้าก็นำไปดิ ก็เดินมาก่อนอย่างเงี้ย เก็บของก่อนไม่ได้เหรอ โอ้บังเกอร์ดียิงให้เลย อ่ะ cutscene เวลานี้ที่
You're wondering why I've deployed Regia Solis?
เอฟ บี ซี Headquarter ไม่แปลกใจเลยเหรอ
Yes.
ที่
What's got you spooked?
ที่ปล่อย ดาวเทียมไป
Isn't it a little premature to call down the wrath of God?
อืม คิดว่า ไอ้หมอนี่เป็นคนทำสินะ หน้าตามันก็ดูชั่วร้ายอยู่แล้วเนี่ย
Satellite targeting system. Enter authorization.
ระบบของดาวเทียม
The time has come, O'Brien.
ทำการล็อกเป้าหมายแล้ว เวลานี้ มาถึงแล้ว
Abandon hope, all ye who enter here.
โอเบอัน จงละทิ้งความหวังซะเถอะผู้ที่ผ่านเข้ามาที่นี่
Authorization approved.
เฮ้ย
Firing laser.
ยืนยันแล้วทำการยิงเลเซอร์ อืมเจริญ เอาละไปทางนี้ใช่ไหม
I've calculated how much time you have.
Headquarter room ทาง นี้
Sending it now.
โอ้โห calculate โอ้ เวลาเหลือเท่านี้เองเหรอ Hunter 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 เอาไป Hunter Hunter ชะงักหน่อยชะงักหน่อย โอ้ย โอ้ย ไป ไป อืม เตะ อืม นี่ไง ตายหมด ไม่ต้องเก็บผมแล้ว โอ้ย ตัวระเบิดอะ ไม่เป็นไร มันเดินงงอยู่ เอาเอามันระเบิดก่อน โอ้ย พวกนี้มันทำให้เราช้าลง จิว เตะสอง double แล้วก็เตะอีกสอง อืม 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 ลบ โอ้โห มากันเต็มเลย นั่นไง ดีมาก บัคเกอร์ ดีมาก ดีมาก โอ้ นี่ไง หลบได้ให้ อุ้ย ยังไม่ตาย โอ้ย สี่นาทีเหรอ วิ่งเลยครับ อืม โอ้โห เยอะ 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 แล้วก็เตะไปหนึ่งที เตะอีกหนึ่งที โอ้โห ตัวนู้นหลบ ตัวนู้นหลบได้ ตัวนู้นหลบได้ ใจเย็นๆ อ่ะ บัคเกอร์ช่วยหน่อย ตอนนี้มีแต่ปืนพกละ โอ้ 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 สอง นี่ เรียบร้อย โอ้โอ้ยโอ้ยจาน่า ไม่เอา มา อืม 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 สองนัดในหนึ่งเดียว อืม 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 ยิงตัวไหนระเบิด ระเบิดสิ โอ้ย ระเบิดแถวนั้นดิ เออ จะได้ยิงตัวนู้น โอ้โห ไม่ใช่แล้ว กะได้มันระเบิดใส่ตัวนู้นนะเนี่ย อืม อืม เรียบร้อย ทีนี้มันไม่ดีเลย
Heating up.
มันมากขึ้นแล้ว
We have very little time.
Heating up เหรอ มันร้อน เรามีเวลาไม่มาก โอเค เรารีบมากเลย โอ้เหลือสองนาทีวะ วิ่งยาวๆเลยแบบนี้ ไม่สน โอ้โห ไม่สน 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 เออ เร็วปาร์เกอร์ เร็ว กินยาก่อน เออ โอ้โห คราวนี้ต้องวิ่งยาวๆเลยเนี่ย ไม่ไม่ไม่ ยังมีอะไรจังไรอยู่ตรงหน้าเรา
We're out of time.
เราไม่มีเวลาแล้ว เร็วสิ เราไม่อยากตายที่นี่ใช่ไหม เออสิ ไม่อยากตายที่นี่หรอก เร็ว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  เร็วเพื่อน เร็ว โอ้โห รีบ รีบ รีบก็อืดไปนะ ไปเร็ว เราไม่มีเวลาแล้ว ได้ยินเสียง ประตูนั้นใช่ไหม ตรงนี้จำได้เลย วิ่ง อ๋อว้ายด้วยนะผมตกใจ ลาเชล ลาเชล ลาเชลเหรอ โอ้โห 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 จุงเบย จุงเบย โอ้ ลาเชลเหรอ ถูกทางไหมวะ โอ้ย หลงทาง ไม่เอาลาเชล ไม่เอา ขึ้นไปด้านบน โอ้ย ทางนี้หนีเลย เราไม่มีเวลาสู้กับมันอ่ะ ดีแล้วที่มียาเยอะเนี่ย เอ้า อะไรเนี่ย ทำไมคราวที่แล้วตูรู้สึกว่าตู วิ่งได้เร็วกว่านี้นะ เอ้ย ปาร์เกอร์รับบทไปก่อนแล้วกันนะ วิ่งลุวิ่งยาวๆเลยเนี่ย เอา นี่มันกลับมาที่เดิมนี่ หรือเปล่าวะ ไม่ใช่ ตรงนี้หรือเปล่า เอาไม่ใช่อีก ไม่เป็นไรตรงนี้อาจจะปลอดภัยสแกนก่อนแล้วกู เฮ้ย แต่มันไม่มีเวลาแล้วนี่ ยิบแล้ว ตรงทางนี้ใช่ไหม เอ้าไอ้เหี้ย เอา เอาแล้วไง ไม่เอานะอย่า mission fail รอบที่แล้วเราทำได้ดีกว่านี้นะ โอ้โห ผิดทางเหรอ โอ้แย่แล้ว ผิดทางจริงจังเลยนะเนี่ย โอ้ผิดเยอะเลย ลงขวาใช่ไหม แล้วก็ลงขวา แล้วก็ไปทางนี้ ไปทางนี้ โอ้ไม่เอาหน้าลาเชลไม่เอาอย่ามาอย่ามาขัดขวางเหลืออีกสิบหกวิแล้ว ไม่เอาหน้า ไม่เอาหน้าเพื่อน ไม่เอาหน้า โอ้โห ไม่เอาหน้า ไม่เอาหน้าไม่มีเวลามาเล่นนั่นไง ไปวิ่งยาวๆเลย โอ้ย ไม่น่าหลงทางเลยโอ้ย ตายเลยรอบนึงโทษครับโทษโทษโทษ โทษด้วยท่านผู้ชมรอบนี้แม่งหลงทางบวกลบไปหน่อยโอเคโอเคโทษทีโทษทีเอาเอาเอาดีๆเลยรอบนี้โอ้โหไม่อยากตายเหมือนกันเนี่ย อืม โอ้โหโคตรแย่ ตายแล้วรู้สึกแย่มากรู้สึกผิดกับท่านผู้ชม ลาเชลยังไม่ตายอีกเหรอนั่นไงที่มันหายไป part ที่แล้วแล้วแม่งส่งเสียงอ่ะ ยังไม่ตายอีกเว้ย หนึ่งอันหนึ่งอัน แล้วก็โหโอ้โห ขอหลบก่อนได้ไหม ไม่มีเวลาเล่นกับพวกเองนะโอ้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  อ๋อ โอ้ตัวนี้ตายเลยแฮะ เฮ้ยทำไมคราวที่แล้วมันผ่านง่ายๆวะ คราวนี้แม่งโห โคตรแย่ ตายสองครั้งแล้วรู้สึกแย่ว่ะ คราวที่แล้วไม่ตายเลยซ้ำโอเคโอเค เอาใหม่เอาใหม่อันนี้เอาดีๆแล้วดีๆเพื่อน มีจิวเป็นเดิมพัน โอเคไป โอ้โหลาเชลมาลาเชลหลบโอ้ยลาเชลไม่เอานะไม่มีไม่มีเวลาเล่น นี่ไงมีระเบิดช็อคอยู่ โอเคเดี๋ยวใช้เลย เดี๋ยวขวาเลี้ยวขวาเมื่อกี้ไม่รู้ทางไปหน่อย เดี๋ยวขวาเต็มกำลัง มีนี่หนึ่งอัน มีนี่หนึ่งอันแล้วก็ลอดใต้แขนมันแล้วก็ปาระเบิด อืมนั่นไง ไม่มีเวลาไม่มีได้ rocket launcher ว่ะทางแม่ง ไม่สน ไป โอ้โหคราวคราวที่แล้วไม่ตายเลยด้วยซ้ำตอนนี้ตายว่ะ โคตรแย่อุ้ยลาเชลนั่นไงหลบได้ อืม อ่ะเข้าไปเลยยิงหนึ่งทีเข้าไปจบ control อยู่ไหน control อยู่ไหน ไหนวะนี่เหรอ นี่เหรอ
Come on, make it.
เอาเร็วเข้าเร็ว โอ้ยตายไปตั้งสองครั้งเนี่ยขอโทษท่านผู้ชมเลยนะฮะ <laughs> รู้สึกผิดที่ทำให้จิวตายนะ เออส่งโดรนออกไปล่อ ดาวเทียมให้ยิงมาที่โดรนนะจะได้ไม่โดนเรืออะไรประมาณนั้น จิวตาแป๋วเชียว <laughs> นี่ไงยิงตัวล่อแล้ว โอ้ดาวเทียม ไอ้นี่ทำหน้าเครียดทำไมเอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าให้หลุดออกไปได้นะ จะไปตามล้างแค้นเรียงตัวเลย โอ้โห แสง แสงมันจ้าเหลือเกิน โอ้ เครื่องบินระเบิดเลย เครื่องบินหายไปแล้ว อ่า เราทำสำเร็จ เย้ โอ้เย่ สำเร็จไหม โอ้เย่ อย่านะ โอ้ยังถึงเรืออีก โอ้โห สึนามิปะเนี่ย โอ้โอ้ โอ้ เฮ้ย ไม่เอาหน้า อ้าว จบแล้วนะครับ ใน chapter นี้ รู้สึกเหมือนจะสั้นเสียเหลือเกิน <laughs> episode เจ็ดก็ได้จบไปนะครับ The Vigia Solis นะครับ ก็ตาย <laughs> สิริรวมทั้งหมดสองครั้งด้วยกันนะครับ ที่จริง part นี้มันไม่น่าจะตายด้วยซ้ำนะ เพราะว่าในรอบแรกผมไม่ตายเลยนะ ตรงนี้วิ่งแบบชิวๆหลบไปหลบมา โอเค แต่ก็ไม่เป็นไร ตายสองครั้งถือเป็นประสบการณ์อันดี เพราะว่า ไม่มีความ ก่อนที่จะเกิดความสำเร็จนะ มันต้องมีความผิดพลาดอยู่แล้ว ความผิดพลาดเป็นตัวที่ก่อให้เกิดความสำเร็จนะครับ ทุกคนอย่าลืม เรื่องนี้ไปนะ โอเค แล้ว part นี้ก็ได้จบลงไปแล้ว ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ See you again วันหน้า next time นะครับ บ๊ายบาย